สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามค่ำนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้งานด่วนนะครับ คุณป้านะครับ อดีตเจ้าของห้องผ้านะครับเก่านะครับ ให้ไปเหมาพระในบ้านนะครับ แกไปค้นเจอโดยบังเอิญนะครับ มีแต่พระเก่าๆสวยๆหลากหลายรายการนะครับ ต้นตระกูลนะครับ อดีตข้าราชการเก่ายุคโบราณนะครับ มาพร้อมกับภาพซีเปียนะครับ แล้วก็รายการพระเครื่องหลากหลายรายการนะครับ อดีตคุณป้านะครับ เศรษฐีเก่าในตลาดนะครับ อดีตร้านขายเสื้อผ้านะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ชุดนี้นะครับชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ อี พี นี้สองสี่เก้านะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ของบ้านๆเก่าๆสวยๆหลากหลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ รายการแรกสุดยอดความเก่าและหายากมากๆนะครับ พระปิดตาไม้ค้ำเกวียนครับ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งเป็นเกจิยุคโบราณนะครับ เนื้อผงคุกลักลงรักเก่า สวยสมบูรณ์นะครับ พระปิดตาพิมพ์ไม้ค้ำเกวียนครับ ท่านเป็นสุดยอดเกจิเก่ายุคเดียวกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ หลวงพ่ออีสัตหีบนะครับ ยุคโบราณนะครับร้อยกว่าปีนะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ พิมพ์ไม้ค้ำเกวียน เป็นหนึ่งในสายพระปิดตายอดนิยมสุดๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ ของเก่าๆบ้านๆนะครับ สดๆร้อนๆทั้งรายการนะครับ แล้วก็ภาพซีเปียเก่านะครับ อดีตข้าราชการระดับสูงนะครับ สมัยก่อนนะครับ ต้นตระกูลของคุณป้าในตลาดนะครับ เก่ามากนะครับ ยุคสองสี่เจ็ดกว่านะครับ ภาพซีเปียนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กรอบไม้โบราณผุพังไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ภาพนะครับ ที่ยังสวยอยู่ครับ เป็นข้าราชการสมัยก่อนนะครับ เก็บสะสมพระเครื่องไว้นะครับ ตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ มาพร้อมกับสร้อยเก่านะครับ หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองเหรียญลูกไข่ ยอดนิยมนะครับ ดอกจันโค้งนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญดอกจันโค้งไม่แตกนะครับ ไปพร้อมกับสร้อยนะครับ สร้อยก็เป็นสร้อยเก่าโบราณนะครับ เป็นสปริงนะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดเปิดนะครับ เป็นสลักนะครับ เก่ามากนะครับ สร้อยก็เก่านะครับ มาคู่กับเหรียญนะครับ หลวงพ่อเดิมครับ สมัยก่อนก็อดีตข้าราชการนะครับ ระดับสูงได้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็เหรียญสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์นะทองแดงนะครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับ สวยเก่าคมชัด เนื้อแห้งมากนะครับ เหมือนตังแดงสมัยก่อนนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์ เหรียญรุ่นแรกครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ สวยมากนะครับ ได้เก่าได้ธรรมชาตินะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกหลานตระกูลดังนะครับ สมัยก่อนนะครับ เนื้อแห้งๆสวยๆได้ธรรมชาตินะครับ เหรียญสองสี่เจ็ดศูนย์ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วก็เหรียญลูกเสือนะครับสมัยก่อนนะครับยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าๆนะครับ เหรียญลูกเสือชาวบ้านครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับยุครัชกาลที่หกนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมเก่าเดิมๆครับ แต่เหรียญใช้มาเยอะนะครับเหรียญลูกเสือชาวบ้านครับ เมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับห่วงเชื่อมเก่าขอบกระบอกนะครับ สภาพเก่าๆสวยๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็น ภาพหลวงพ่อยีนะครับวัดดงตะก้อนนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์นะครับจังหวัดพิษณุโลกครับวัดดงตะก้อนทองนะครับผู้เสกข้าวทิพย์นะครับยืดเหรียญบาทนะครับ แล้วก็ย่นระยะทางนะครับสุดยอดนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับเป็นภาพที่หายากมากๆนะครับพอๆกับเหรียญนะครับรุ่นแรก ภาพหลวงพ่อยีวัดดงตะก้อนทองครับ สุดยอดเกจิ ในด้านวิทยาคมชั้นสูงนะครับ ท่านใดที่เคยอ่านประวัติท่านใน Google นะครับจะทราบดีนะครับ สุดยอดหายากนะครับเป็นภาพยุคแรกๆครับหลวงพ่อยีวัดดงตะก้อนทองครับพิษณุโลก สวยเดิมนะครับและหายากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับต่อไปก็เป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาใหม่ล่าสุด ของเพิ่งเหมามานะครับหนึ่งชุดนะครับ เจ๊ห้องผ้าเก่านะครับคนรวยในตลาดนะครับ เก็บสะสมมานานนะครับ พระ เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ มเหสวนนะครับเก่ามากๆนะครับ องค์นี้สวยกว่าทุกองค์นะครับสนิมแดงเก่าจัดสองหน้านะครับกุวัดพระศรีครับจังหวัด สุพรรณบุรีครับ ต่อก็ด้วยพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่นกนะครับมาใหม่ล่าสุดครับวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สวยเดิมและเก่าเดิมนะครับผงเต็มนะครับผงพิเศษเต็มครับ พระเนื้อดินยอดนิยมนะครับพิมพ์ขี่นกครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับพระแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ต่อไปก็มาใหม่ล่าสุดนะครับกุวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับตัดสี่นะครับ สวยมากและเก่าเป็นร้อยปีนะครับพระเนื้อดินยอดนิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เป็นการหล่อปั้นลอยองค์นะครับเป็นตัดสี่นะครับ สวยเดิมนะครับพระลงกุเก่าวัดบางคลานนะครับสมัยก่อน ต่อก็ด้วยพระสมเด็จอรหังนะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับพร้อมใช้นะครับอยู่ในตลับเก่าหลังยัน ลึกสวยคมชัดครับ พระสมเด็จยอดยอดนิยมนะครับพระสมเด็จอรหังวัดมหาธาตุครับ สมเด็จยุคแรกของประเทศไทยนะครับสวยงามเดิมๆนะครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับหลายรายการนะครับต่อไปก็มาชมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ สวยเดิมนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เนื้อโลหะสุดยอดความเก่านะครับ พระได้ฟอร์มสวยงามนะครับรูปหล่อยอดนิยมครับพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานครับ องค์น้องใหม่ของวงการนะครับมีคาบเบ้านะครับ พิมพ์ขี้ตาครับ สามชายนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ดินเบ้านะครับเก่ามากครับ ได้ธรรมชาตินะครับเดิมๆนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ขี้ตามาใหม่ล่าสุดครับ กระแสเนื้อสวยงามมากนะครับ อีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นห้วยเขนนะครับอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าเดิมๆนะครับเจ้าของเลี่ยมกระเช้าไว้นะครับ สวยงามมากครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกออกวัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ พิมพ์นิยมนะครับหน้านิยมครับหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน มีคราบเก่าๆเดิมๆสวยๆ หน้าตาก็ติดคมชัดนะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับจังหวัดพิจิตร นำไปขึ้นคอได้ทันทีนะครับพระเลี่ยมเก่าไว้นะครับ มีรอยเลื่อยรอยตะไบนะครับใต้ฐานแต่งเก่านะครับ พิมพ์นิยมครับ ห้วยเขน สวยสมบูรณ์สุดๆครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับมาใหม่ๆนะครับเหรียญหล่อจอบใหญ่ไข่ปลาครับ หูขวางปากปิงนะครับตามตำรานะครับ เหรียญหล่อโบราณกระแสเนื้อที่สวยครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ มาพร้อมกับจอบเล็กนะครับสวยงามนะครับจอบเล็กแข้งติดครับ หล่อโบราณเก่า หล่อหูขวางปากปิงนะครับ จอบเล็ก หลวงพ่อเงินครับพิมพ์แข้งติด เนื้อสวยงามมากนะครับยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่า จอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ สมบัติคนรวยเก่าในตลาดนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับพระเก่ายอดนิยมนะครับบ้านๆต่อกันด้วยภาพหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนครสวรรค์ครับสองสี่แปดสองแค่เลี่ยมพลาสติกก็เก่าหลายสิบปีแล้วนะครับ ภาพสองหน้านะครับยอดนิยมสวยคมชัด หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองครับ เป็นภาพมหามงคลนะครับสองหน้าครับสวยสมบูรณ์นะครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ภาพคมชัดนะครับ หลวงพ่อเดิมสองหน้าครับนครสวรรค์ ต่อไปก็เป็นหนุมานนะครับหลวงพ่อสุดวัดศาลากุลนะครับศิลปะโบราณมากๆเก่าร้อยกว่าปีนะครับ โชคลาภเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันสุดยอดนะครับ หนุมานนะครับหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลจังหวัดนนทบุรีครับยุคแรกนะครับ องค์นี้ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ สวยงามมากครับเป็นเนื้อผงคุกลักและมีฝังตะกรุดใต้ล่างครับ หนุมานพนมมือนะครับหลวงพ่อสุนวัดสารากุลท่านเป็นสุดยอดเกจิเก่าเมืองนนทบุรีเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ หนุมานหลวงพ่อสุนครับ ต่อกันด้วยเหรียญ หลวงพ่อเผือกนะครับวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการครับเหรียญยอดนิยมมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของท่านนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว ผ่านการใช้มานิดหน่อยนะครับแต่เหรียญยังสวยครับหลวงพ่อเผือกยอดนิยมนะครับ จังหวัดสมุทรปราการครับให้ชมชัดๆนะครับเก่าสวยคมชัด เหรียญยอดนิยมนะครับยุคแรกๆของท่านนะครับหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว มาใหม่เลยนะครับ บ้านๆเก่าๆได้ธรรมชาติครับ ได้หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็เหรียญเสมานะครับรุ่นนี้ก็น่าจะสองสี่เก้าแปดนะครับเสมาเล็กหลวงพ่อเผือกครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับหายากมากนะครับหายากกว่าเหรียญใหญ่นะครับ เหรียญยอดนิยมครับเหรียญเสมาหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการครับ หลังเป็นองค์พระนะครับงดงามนะครับสวยมากครับ เหรียญเสมาเล็กหลวงปู่เผือกครับ ต่อก็ด้วยเหรียญหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับอุบลราชธานีนะครับเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากครับเหรียญคล้ายๆเหรียญฝาบาทนะครับ ยอดนิยมนะครับ เหรียญหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองครับจังหวัดอุบลราชธานี สวยเก่าคมชัดนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ อดีตเศรษฐีนี่เก่านะครับเจ๊ในตลาดนะครับสวยมากครับ เหรียญหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลนะครับ มาพิจิตร ต่อไปก็เป็นพระกุลพบุรีนะครับองค์นี้นะครับนารายณ์ทรงปืนนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณครับมาใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามมากนะครับสนิมแดงเก่าจัดครับ นารายณ์ทรงปืนเป็นพระกุยอดนิยมนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีครับ องค์นี้สนิมแดงจัดมากๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับนารายณ์ทรงปืน เป็นพระสกุลชั้นสูงนะครับ ต้องมหาเศรษฐีเท่านั้นนะครับสมัยก่อนนะครับที่จะได้ครอบครองนะครับ สนิมแดงยังเห็นชัดเจนนะครับ นารายณ์ทรงปืนครับเนื้อตะกั่วสนิมแดง อีกหนึ่งรายการนะครับเป็นพระกุยอดนิยมนะครับจังหวัดกำแพงเพชรครับองค์นี้นะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับเนื้อชินนะครับโบราณครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อสวยเก่าเก็บนะครับบ้านๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพระซุ้มกอเนื้อชินครับ สุดยอดหายากนะครับเหมารวมมานะครับ บ้านเศรษฐีเก่านะครับ ต่อไปก็เป็นพระ กุวัดสามปื้มครับ พิมพ์สามเหลี่ยมยอดนิยมนะครับกรุงเทพมหานครเนื้อผง พระยอดนิยมนะครับลงรักเก่าแห้งๆครับ พระวัดสามปื้มครับ ซึ่งเป็นพระยุคต้นรัตนโกสินทร์นะครับในการสร้างนะครับอายุเป็นร้อยปีนะครับ สวยงามนะครับลงรักเก่า ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระเด็ดๆสวยๆแบบนี้นะครับนานๆจะมีมานะครับ วัดสามปื้มครับกรุงเทพนะครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญานะครับพิษณุโลกครับเข่าโค้งนะครับสวยสมบูรณ์ครับเนื้อเก่าจัดครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับพระนางพญาพิษณุโลก พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ มีรอยตอกตัดนะครับได้ธรรมชาติมากครับ ตัวจริงเนื้อแกร่งสุดๆนะครับพระนางพญา สวยสมบูรณ์ครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับสองสี่หกศูนย์นะครับมาคู่กันนะครับทั้งเหรียญเล็กและเหรียญใหญ่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเพชรวัดธาตุหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับหล่อโบราณเก่าเนื้อทองผสมครับ หลังยันนะครับสองพันสี่ร้อยหกสิบ สภาพสวยๆบ้านๆนะครับ มีรอยเนื้อล้นเนื้อเกินนะครับธรรมชาติพระหล่อ ยุคโบราณนะครับสองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับสมัยก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับแล้วก็เหรียญจอบเล็กนะครับ วัดบางคลานนะครับมาใหม่ๆนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินนะครับ ปลุกเสกสมัยก่อนนะครับ ได้มาคู่เลยนะครับทั้งจอบเล็กและจอบใหญ่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ต่อไปก็เป็นพระหล่อโบราณสะดุ้งกลับนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับสุดยอดหายากนะครับ เนื้อออกสำริดนะครับยุคโบราณนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับสร้างน้อยหายากครับ เป็นพระหล่อและแจกชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับสมุทรสงคราม สวยงามมากนะครับ ใบหน้าท่านนะครับจะรูปทรงเหมือนในเหรียญรุ่นแรกนะครับทรงแบบนี้นะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับ ต่อไปก็มาชมมีดหมอนะครับมีดสัตตานะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับด้ามไม้ฝักไม้ ยุคแรกยุคเก่า สุดยอดหายากนะครับมีดหมอนะครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ อดีตข้าราชการสมัยก่อนนะครับ พกติดตัวประจำนะครับเวลาออกตรวจนะครับ รักษาได้ดีมากนะครับเป็นมีดเทพศาสตานะครับ พระครูนิวาสธรรมขันธ์ครับหรือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ สุดยอดหายากนะครับ เป็นมีดพกนะครับ ใบนะครับเป็นใบเหล็กนะครับ ลายนาคสมพงษ์นะครับ หรือนาคเกี้ยวนะครับ ที่เรียกกันโดยทั่วไปนะครับ สุดยอดหายากนะครับ การแกะลายนะครับ ใช้การตอกสมัยก่อนนะครับ ช่างจะมีประมาณ สามสี่ คนนะครับ ช่างฉิมช่างไข่นะครับ สวยงามมากครับ ใบเป็นใบเหล็กนะครับ เหล็กกล้าอย่างดีนะครับ มีดเทพสัตตานะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ใบเหล็กนะครับ คมนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะแกะเป็นยันอักขระนะครับ สุดยอดหายากครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ ยันอักขระสองแถวนะครับ มีดพกครับ มีดเทพสัตตานะครับ คราบความเก่าเดิมๆนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นร้อยปีนะครับ ของเก่าเก็บนะครับ อาจจะมีรอยถอนตัวนะครับ ธรรมชาติของความเก่านะครับ จุดนี้นะครับ จะถอนตัวออกมานะครับ เมื่อมีดได้อายุความเก่านะครับ สวยมากนะครับ ยุคโบราณนะครับ มีดหมอ เทพศาสตราครับ ป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ สิ่งอัปมงคลทุกอย่างนะครับ คุ้มครองครอบจักรวาลครับ พกไปไหนก็จะมีแต่ความปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ สภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีดเทพสัตตานะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ มาพร้อมกับมีดดำงาปากกาเล็กนะครับ หลวงพ่อเดิมเช่นกันนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ครับ ใบเหล็กนะครับ สวยงามนะครับ มีดปากกาครับ งาฉ่ำๆสวยๆบ้านๆ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ จะมีปากกาแบบเชฟเฟอร์นะครับ ตามตำรานะครับ เหน็บกระเป๋า ใบเป็นใบเหล็กนะครับ จะฝืดหน่อยนะครับ ไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับ เป็นใบเหล็กเก่าครับ มีดปากกายอดนิยมหลวงพ่อเดิมครับ นครสวรรค์ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับของรายการนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่ล่าสุด น่าจะเป็นการกดพิมพ์กับกระดานสมัยก่อนนะครับ หลังจะเป็นคลื่นๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เก่ามาก เจ๊ในตลาดนะครับ ให้ไปเหมานะครับ อดีตลูกหลานข้าราชการโบยุคโบราณครับ ก็มีพระเก่าๆนะครับ เก็บไว้นะครับ พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆลึกคมชัดครับ ลำดับที่หนึ่ง ต่อก็ได้พระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าครับ องค์นี้จุ่มลักหนาสวยสมบูรณ์มากนะครับ พระสมเด็จวัดเกศเจ็ดชั้น ลักหนาๆแห้งๆเก่าๆครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จยอดนิยมนะครับ วัดเกศชโยครับ เจ็ดชั้น ได้เก่าได้แห้งสุดยอดนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ลักหนา แล้วเก่าเป็นร้อยปีนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นเนื้อในนะครับ ฉ่ำมากๆนะครับ พระสมเด็จยุคโบราณครับ มีบิ่นเดิมนะครับ ด้านบนนะครับ บิ่นเดิมนะครับ น่าจะตั้งแต่แรกๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ วัดเกตเจ็ดชั้น สุดยอดพระชุดเบญจภาคีนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจติดเข้ามานะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมบ้านๆไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม